ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็มาขอพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ในเรื่องราวของพระเจ้าจันทกุมารต่อไป เป็นนั้นว่าตอนบัญก่อนนี้มาจบลงตอนที่ พระราชาสั่งปล่อย คนแล้วบรรดาประชาชนจะเล่นงานกันหาพราหมณ์ แต่กันหาพราหมณ์ก็ทูลยับยั้งอีกทีหนึ่ง ว่าการบูชายัญเป็นของทำได้ยากเวลานี้พระองค์ก็ใจอ่อนทำไม่ได้แล้ว พระราชาผู้ใจแกล้วก็สั่งจับใหม่ ตอนนี้พระจันทกุมารอ้อนวอนให้เหตุให้ผล ว่าพระองค์ก็ดีคนอื่นก็ดียังมีประโยชน์กับประเทศชาติ ถ้าจะสั่งให้รบศึกก็ทำได้ ให้เป็นทาสของพราหมณ์ก็ยอมทำจะขังก็ไม่เป็นไรจะไล่จากประเทศก็ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็มาฟังกันต่อไปว่าพระเจ้าเอกราชาทรงสดับ การกราบทูลของพระเจ้าพระจันทกุมารแบบนั้นก็ทรงสลดพระทัย นี่ก็ทรงวิปโยคคือว่าเสียใจสลดใจ ในคำลำพันของพระ ราชกุมาร คือพระจันทกุมาร ยังได้สั่งปล่อยอีกทุกชีวิตทั้งหมดเอาว่ากันไป แต่เมื่อพราหมณ์คัดค้านก็สั่งจับใหม่อันแน่ทำไมล่ะ ยังก่อนนะ เป็นนะว่าทรงสั่งปล่อยทั้งหมดทุกชีวิต เมื่อพราหมณ์นั้นมาคัดค้านก็กล่าวคำสุภาษิตหลอกลวง เจ้าพราหมณ์คนโกงนี่มันมีสุภาษิตเยอะนะระวังเจ้าคนปลิ้นเจ้าคนปล้นเจ้าคนล่องหลอก ล่อหลอกกลิ้งไปกลิ้งมานี่เชื่ออะไรไม่ได้ มีความหวังอย่างเดียวคือประโยชน์ของฉัน เจ้าพราหมณ์ได้ฟังกล่าววาจาเป็นสุภาษิตให้ฟังก็ทรงหลงเชื่ออีกตัดสั่งให้จับใหม่ทั้งหมด ก็ว่ากันไปว่ากันมานี่เป็นเคารพสองแล้วนะ พระจันทกุมารเห็นพระราชบิดายังอ่อนปัญญาที่เปรียบอ่อนปัญญาที่หาเปรียบที่เปรียบเทียบไม่ได้ จึงรู้สึกจำเป็นจำที่จะต้องชี้แจงให้ทรงเห็นในถ้อยคำที่หลอกลวงของพราหมณ์ เพื่อช่วยพระราชบิดาให้เกิดปัญญาเจริญยิ่งขึ้นไปอีกจึงได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระราชบิดาผู้ทรงคุณอันประเสริฐ ถ้าคนเราจะไปสู่สวรรค์ ด้วยการฆ่าบุตรภรรยาบูชายัญจริงดังคำของพราหมณ์แล้ว ก็ให้พราหมณ์ทำพิธีบูชายันบุตรปัญญาของพราหมณ์ก่อนเถิดพระเจ้าค่ะ แล้วพระองค์จึงจ้อยทรงทำต่อข้าพระบาทต่อภายหลัง เมื่อกนหาพราหมณ์รู้อย่างนี้ทำไมจึงไม่ฆ่าบุตรไม่ฆ่าภรรยาของตน ทำไมจึงไม่ฆ่าญาติของตนและตัวตนเองล่ะไม่ฆ่าตัวเองเสียด้วยล่ะพระเจ้าค่ะ เพราะว่าการฆ่ามันไปสวรรค์ อันนี้คติของพราหมณ์ก็ไม่มีอยู่ว่าชนเหล่าใดบูชายัญก็ดี ให้ผู้อื่นบูชายัญก็ดีหรือแม้ยินดีในการบูชายัญนั้นก็ดีชนเหล่านั้นย่อมไปสู่นรกทั้งสิ้น นี่เป็นอันว่าประเพณีของพราหมณ์ตำราของพราหมณ์ก็บอกว่าชนเหล่าใดบูชายัญเองก็ดี ให้ผู้อื่นบูชายัญก็ดี หรือยินดีในการบูชานั้นก็ดีชนเหล่านั้นย่อมไปสู่อบายทั้งสิ้นคือนรก อบายนะนี่อ๋อนี่อบายตรงนรกตึงจุดตรง เมื่อพระราชกุมารกราบทูลดังนี้ พระราชบิดาก็ยังไม่ทรงเชื่อ พระจันทกุมารจึงได้ร้องประกาศแก่บริษัททั้งหลายว่า ท่านพ่อบ้านแม่เรือนทั้งหลาย ฉะไหนจึงไม่ช่วยทัดทานพระราชาบ้าง เราหวังประโยชน์ส่วนรวมเพื่อประโยชน์ของชนทั้งปวง ฉะไหนจึงไม่ช่วยเรากราบทูลในข้อนี้บ้าง แม้กระนั้นก็หาได้มีใครกล่าวคำอันใดขึ้นมาไม่โอ้ นี่กฎของกรรมนะบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ไอ้กฎของกรรมในความจริงมันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องทำเลวเสมอไป เราเป็นคนดีแต่ว่ามีคนเลวอยู่ในถิ่นของคนดี แต่คนเลวมีอำนาจมันก็เป็นอย่างนี้นะ พระจันทกุมารยังได้ให้พวกภริยาของพระองค์ช่วยกันกราบทูลด้วย แต่ก็ไม่สามารถให้พระราชาทรงรู้สึกด้วยแม้แต่เพียงการทอดพระเนตรมา ก็ไม่ดู เมื่อไม่ได้ผล พระอันตอนนี้มาแล้วสิ พระวสุนทกุมารผู้เป็นบุตรของ พระเจ้าจันทกุมารอ๋อจันทกุมารนี่มีลูกแล้วนี่ ยังได้ช่วยกราบทูลวิงวอนด้วยการคร่ำครวญต่างๆนานา พระราชาทรงสดับเสียงคร่ำครวญของพระราชนัดดา ก็อดพระทัย ทรงสวมกอดแล้วก็ตรัสสั่งให้ปล่อยคนทั้งหมดที่จับมาอีกครั้งหนึ่งเอา เข้าเข้าออกออกกันอยู่ตอนนี้นะ ฝ่ายกันหาพราหมณ์ก็ได้พยายามคัดค้านเหมือนครั้งก่อน เมื่อพระราชากลับสั่งให้จับกุมพระราชบุตรอีกเป็นคำรบที่สามได้คิดว่า พระราชาองค์นี้ใจอ่อนพอเดี๋ยวก็ให้ปล่อย พอเดี๋ยวก็ให้จับ พอเดี๋ยวก็คงจะปล่อยอีกนี่แต่พราหมณ์ก็คิด ต้องปล่อยแน่ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราจะต้องพาพระราชา นั่นแน่ ทำไมล่ะ แกคิดต่อไปอย่าเลย เราจะพาพระราชา ไปหลุมยันเช่นเลยทีเดียว ไปนั่งดูตัวนั้น คือนั่งสั่งนั่งปล่อยกันที่พระราชฐานนี้ก็ยุ่ง เอาไปซะที่หลุมยันเอาไปนั่งเป็นประธานตรงนั้น จึงแกจะได้กล่าวคำทำนองทูลเชิญว่าข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ หลุมยันได้จัดเรียบร้อยและพร้อมมูลแล้วพระเจ้าค่ะทุกประการ ขอพระองค์จงเสด็จไปเถิดเพื่อบูชาเมื่อบูชาเสร็จแล้วจะได้ไปสู่สวรรค์ จะได้บันเทิงพระทัยพระเจ้าค่ะมีความสุขสำราญมีนางฟ้าสวยๆมีสระปุกรณีมีเวทยันตวิมาน มีบรรดุกำพลศิลาอาจมีต้นปาริกชาติที่หอมกรุ่น ที่นั่นมีแต่ความสวยสดงดงามมีสวนนันทวันจิตรดาวันเป็นต้น เป็นอันว่าโอ้โหที่วิมานที่ดาวดึงส์น่ะสวยสดงดงามเป็นพิเศษ ดีกว่าการเป็นพระราชาอยู่ณที่นี้ การที่พระองค์เจ้าทรงเสียสละชีวิตคนเพียงแค่ไม่กี่คน แต่ผลที่จะพึงได้ก็คือความสุขกายสบายใจมีความสำราญยิ่งใหญ่กว่ามนุษย์ธรรมดา ขอสมมติเทพผู้เป็น พระราชาผู้ประเสริฐได้โปรดเสด็จไปที่บูชายันเถิดพระเจ้าค่ะ ในเวลาที่พระจันทกุมาร ถูกนำไปที่หลุมการบูชายัน เหล่าหญิงนางห้ามทั้งหลายก็พากันร้องไห้คร่ำครวญติดตามไป ดูใจเขาดีพอไหม แล้วก็พร้อมด้วยบรรดาหญิงอื่นๆอีกเป็นจำนวนมากบรรดาประชาชนในพระนคร ก็ระสำระสายส่งเสียงเอ็ดอึงติดตามพระจันทกุมารไป พระจันทกุมารเป็นคนทำประโยชน์แก่ประชาชน จึงเป็นที่รักของบรรดาประชาชนอย่างยิ่ง เมื่อมาเมียเป็นความเป็นไปอย่างนี้ที่ไม่สมควรแก่เหตุแก่ผลเช่นนี้ จึงทำให้พระนครทั้งหมดสั่นสะเทือนด้วยเสียงร่ำร้องร้องไห้คร่ำครวญนานาประการ ราชตระกูลทั้งหมดก็เต็มไปด้วยความวิปโยคอย่างสุดแสน และได้พากันไปกราบทูลวิงวอนต่อพระเจ้าแผ่นดินครั้งสุดท้าย แต่แม้จะร่ำรำพันอย่างไรก็ไม่สามารถจะให้พระเจ้าแผ่นดินทรงกรุณาได้ ในขณะที่เหตุการณ์จะถึงวาระสุดท้ายนี้เอง นางจันทาเทวี ผู้เป็นอัคชายาของพระจันทกุมาร ยังได้เข้าวิงวอนว่าขออย่าได้ฆ่าพระราชบุตรเสียเลย เมื่อทรง ขอทัดทานแบบนี้แล้วก็ร้องไห้รำพันด้วยเหตุนานาประการ เมื่อยังไม่สามารถที่ให้พระเจ้าแผ่นดินเปลี่ยนพระทัยได้ ในขณะที่พระจันทกุมารถูกนำลงไปในหลุมยัน ซึ่งเป็นเวลาที่กันดหารพราหมณ์ นำถาดทองมาวางพระขัน เข้ามาจับพระขันขึ้น ด้วยตั้งใจจะตัดพระศอพระจันทกุมารนั้น พระนางจันทาเทวีก็มาร่ำรำพันว่าขณะนี้ที่พึ่งอื่นของเราไม่มีแล้ว เราจะทำสัจจกิริยาเพื่อความสวัสดีของสามี ให้ความจริงน่าสงสารนะ ฟังแล้วก็อยากจะร้องไห้ ว่าแล้วนางก็ประคองอัญชลี ดำเนินไประหว่างชุมนุมชนพร้อมกันกล่าวว่ากันดหาพราหมณ์ ผู้มีปัญญาสาม ก็ทำความชั่วนี้เป็นความสัตย์ โดยเดชะแห่งคำสัตย์อันนี้ขอเทพยดาก็ดี ยักษ์ก็ดีสัตว์ที่เกิดแล้วหรือที่กำลังจะมาเกิดก็ดี ขอจงได้ช่วยขวนขวายช่วยเหลือเราผู้ไร้ที่พึ่ง ผู้กำลังแสวงหาที่พึ่ง ขอให้เรามีชีวิตอยู่กับสามีด้วยความสวัสดีต่อไปเถิด เราขอวิงวอนพระเจ้าทั้งหลายจงให้พระสวามี ผู้เป็นศัตรู เป็นผู้ที่มีศัตรูจะทำร้ายไม่ได้ในบัดนี้เถิด นี่เป็นการวิงวอนหาเทวดาและผู้ประเสริฐผู้ทรงฤทธิ์ ตอนนี้เรื่องราวนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทพระพุทธเจ้าทรงตรัสมาเอง และก็ทรงยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงไม่เกิดความมั่นใจ ว่าชาดกเรื่องจันทกุมารนี้จะเป็นเรื่องที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสจริงหรือไม่จริง ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงหาสำนักที่เขาแนะนำเรื่องการสมาธิ ซึ่งเวลานี้มีอยู่เกลื่อนประเทศไทยและต่างประเทศ ที่เขาให้การศึกษาถึงวิชาสามหรืออภิญญา ถ้าทำได้แล้วจะพิสูจน์ได้ว่าเรื่องนี้พระพุทธเจ้าตรัสมาจริงหรือว่าใครเขียนขึ้น เอาว่ากันต่อไปลำดับนั้นท้าวสกะเทวราช ความจริงเรื่องของพระอินทร์นี่เขาเชื่อกันมาตั้งเด็กดำบรรพระพุทธเจ้าก็ทรงยืนยันอยู่ตลอด ถึงแม้พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นแล้วในโลกก็ทรงตรัสเรื่องเทวดาไว้มากมาย ฉะนั้นบรรดาท่านทั้งหลายที่กล่าวว่ามีคนเขาพูดว่าเทวดาไม่มีเนี่ยจงจำไว้ดีว่าท่านผู้นั้น ท่านไม่ใช่สาวกขององค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ว่าท่านจะเป็นใครเป็นเรื่องของท่านนะ นี่จะหาอาตมาโง่อาตมาก็ยอมโง่ถ้าจะโง่ตามพระพุทธเจ้าทรงตรัสสอนไว้ก็ยอมโง่เต็มที่ เพราะทั้งนี้ตั้งแต่เด็กเล็กมาจนทั้งถึงความเป็นผู้ใหญ่ใกล้จะตายเวลานี้ ก็ยังเชื่อว่าสมเด็จพระชินสีห์คือพระพุทธเจ้ามีจริง และก็เทวดาพรหมก็มีจริง นิพพานมีจริงนรกมีจริงเปรตมีจริงอสุรกายมีจริงสัตว์เดรัจฉานมีจริงสัมภเวสีมีจริง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะมั่นใจในคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าเราจะเรียนกันเฉยๆตามตำรามาความสงสัยมันเกิดได้การบูชาพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญปฏิบัติบูชา การบูชาด้วยอมิตรที่เรียกสิ่งของเป็นของดีไปเป็นเหตุให้เกิดการในกามาวจรสวรรค์ได้ แต่การบูชาด้วยปฏิบัติบูชานิสัยเราจะเปลื้องความสงสัยในเรื่องที่พระพุทธเจ้าสอนได้หมด เล่ากันต่อไปลำดับนั้นองค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงตรัสต่อว่าท้าวสกะเทวราชได้สดับเสียงคร่ำครวญของพระนางจันทาเทวี และด้วยอำนาจแห่งสัจจกิริยาของพระนาง จึงได้ฉวยได้ค้อนเหล็ก มีแสงไฟโพลง เสด็จมายังพระราชาแล้วก็ตรัสว่าดูก่อนพระราชาผู้รามก เธอจงรู้ไว้ อย่าให้เราถึงกับต้องใช้ค้อนเหล็กที่ประหารชีวิตของเธอเสียเลย เธออย่าได้ฆ่าพระราชบุตรของพระองค์ เธอจงอย่าฆ่าพระราชบุตรองค์ใหญ่ ผู้ไม่ประทุษร้ายใคร ท่านเคยเห็นใครที่ไหนบ้างที่จะฆ่าบุตรภรรยา ฆ่าเศรษฐี ฆ่ากาบดีผู้ไม่มีความผิดเพื่อจะไปสวรรค์ เธอจงสั่งปล่อยคนที่ไม่เคยประทุษร้ายใคร และคนที่ปราศจากความผิด คนที่มีประโยชน์แก่ส่วนรวม จงปล่อยเดี๋ยวนี้นะ ถ้าไม่ปล่อยเดี๋ยวนี้เราจะตีด้วยค้อนที่ลุกโชนไปด้วยไฟโอ้โหพระราชาตกใจที่ ตอนนี้เจ้าของดาวดึงส์ลงมาเอง และก็แสดงอานุภาพแบบนั้น ถ้าจะถามว่าถ้าเขาไม่ปล่อยจริงๆพระอินทร์จะทำยังไง อันนี้ก็เป็นวิสัยของพระอินทร์ก็ไม่ขอวิจารณ์ ถ้าจะถามว่าพระอินทร์มีจริงไหมอาตมาขอยืนยัน ว่าพระอินทร์ก็มีจริงเทวดาทั้งหลายก็มีจริงพรหมก็มีจริงท้าวมหาราชทั้งสี่ก็มีจริง ถ้าใครไม่มั่นใจว่ามีจริงหรือไม่จริง เอาคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปลองปฏิบัติดูบ้าง ทำให้ได้2ในวิชา3 5ในอภิญญา6ก็จะปรากฏผลตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสทุกอย่าง อย่ามานั่งวิพากษ์วิจารณ์กันแต่แค่ตำราอันนี้มันไม่ถูกไม่ต้อง คนที่เรียนวิชาทำอาหารดูแต่หนังสือดูแต่ตำราเขาว่ามายังไงก็ว่าตามเขา แต่ก็ไม่เคยปรุงอาหารบริโภคเลยดีไม่ดีก็ไปนั่งติตำราว่าทำไม่ถูก มันไม่อร่อยเพราะทั้งนี้เพราะอะไรเพราะตัวไม่เคยกินอาหาร อ่านไปอ่านมาอ่านไปศึกษามาศึกษาไปนะเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะนี่มันจะกินได้หรือไม่ได้นี่ ดีไม่ดีเขาบอกไอ้หน่อไม้ในป่าเนี่ยมันกินอร่อย ไปยืนมองมองเอาไปโถเอ้ยไอ้หน่อไม้ประเภทนี้กินเขาแล้วมันไม่มีประโยชน์ รสชาติมันไม่อร่อยแต่นี่เพราะอะไรเพราะไอ้ความโง่เขลาบ้าปัญญา ไม่ลองเอาหน่อไม้เข้ามาทำอย่างที่ชาวบ้านเขาสอนอย่างที่ชาวบ้านเขากินกัน ข้อนี้มีอุปมาชั้นใดเรื่องสวรรค์พรหมนิพพานนรกเปรตอสุรกายก็เช่นเดียวกัน ถ้ามันนั่งอ่านแต่หนังสือก็มานั่งวิพากษ์วิจารณ์ก็ไม่ต่างอะไรกับไอ้กันหาพราหมณ์นี่แหละ ว่ากันไปพระราชาและพระนานเดี๋ยวก่อน ที่ตอนนี้ตอนที่พระอินทร์ท่านมาขู่ พระราชาก็ดี กันหาพราหมณ์ก็ดีตกใจสุดขีดโอ้แย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้วตอนนี้พระอินทร์มาแล้วเขียวอือโอ้โหแบกค้อนอันเบรอ มีไฟลุกโชน จะเล่นงานตกใจกลัวไม่ไหวไม่ไหว ตอนนี้เจ้าของมาเองแล้วนี่ถ้าทำดีจริงๆพระอินทร์ท่านก็บอกว่าทำอย่างนี้สินี่ฉันจะให้ไปอยู่ดาวดึงส์ ฉันจะให้เป็นพระอินทร์แทนฉันนี่ท่านจะมาเล่นงานก็ตกใจสุดขีด จึงได้สั่งให้ปลดปล่อยเครื่องพันธนาการจองจำทั้งหมด จากคนทั้งหมดที่จับมาให้สิ้น หมดไม่เหลือปล่อยแย่เขากลัวตาย เมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้คนที่หลุดจากเครื่องพันธนาการ จึงได้พร้อมกับประชาชนที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ก็พากันเอาละสิฉวยก้อนอิฐบ้างฉวยก้อนหินบ้าง ต่างคนต่างก็จับท่อนไม้ก้อนอิฐก้อนหินฟางปาประหัตประหารกันดหาพราหมณ์อย่างย่อยยับดับชีพลงไป ในขณะนั้นเองเมื่อมีการฆ่ากันดหาพราหมณ์ตายอ๋อเอาซะตายเลยเนี่ย แล้วก็หันไปเพื่อจะฆ่าพระราชาอีก ในตอนนั้นเองท่านพระจันทกุมาร นะ พระจันทกุมารจึงได้ตรงเข้าไปสวมกอดพระราชวินดาไว้ เพื่อมิให้ประชาชนทำร้ายได้ ประชาชนจึงได้ชะงักไม่กล้าขัดใจพระจันทกุมาร อันเป็นที่รักของเขาความจริงพระจันทกุมารเป็นที่รักมาก นะ แต่ก็ได้แต่ประกาศด้วยความโกรธแค้นว่า พวกเราจะใช้ชีวิต นั่นแน่พวกเราจะไว้ชีวิตแก่พระราชาผู้ชั่วร้ายนี้ไว้เท่านั้น แต่จะไม่ยอมให้อยู่ในเศวตฉัตรนี่เขาบอกว่าเราจะให้แต่ชีวิต แต่ได้ว่าไม่ยอมให้เป็นพระราชาต่อไป เศวตฉัตรนี้ไม่สมควรแก่พระราชาผู้โง่เขลาเบาปัญญาเช่นนี้ เราจะต้องถอดยศให้ลงมาเป็นคนจันดาล คนจันดาลนี่ก็หมายความเป็นคนนั่งรับใช้เขาที่ และเราจะเนรเทศเสียจากพระนคร ว่าแล้วก็ช่วยกันปลดเปลื้องเครื่องยศสำหรับพระราชาออก ตอนนี้ไม่มีใครช่วยแล้ว เพราะว่าบรรดาอมาตย์ข้าราชบริพารทั้งหมดแกก็ไม่ชอบใจพระราชาเหมือนกัน ที่สั่งฆ่าพระจันทกุมารสั่งฆ่าคนอื่นที่ไม่มีความผิด แล้วให้แต่งตัวแบบคนจันดาลคือคนจนๆแบบขอทาน แล้วก็ขับไล่ออกจากประตูพระนครไป เมื่อกำจัดตัวกาลกิณีทั้งสองไปแล้วไอ้ทั้งสองนี่แต่พราหมณ์ด้วย มหาชนก็พร้อมกันทำพิธีอภิเษกพระจันทกุมารขึ้นเป็นพระราชา สำหรับพระจันทกุมารก็ทรง ปกครองบ้านเมืองด้วยความเป็นธรรม และก็กำหนดอะไรวัตรปฏิบัติส่วนพระองค์ เพื่อช่วยเหลือพระราชบิดาที่ต้องพเนจรอยู่นอกพระนคร โดยหาโอกาสออกประพาสพระราชอุทยานและก็ทรงปฏิบัติกิจการนอกพระนคร เมื่อพบพระราชบิดาก็ทรงถามว่าต้องการอะไรบ้าง เมื่อทรงทราบพระราชประสงค์แล้วก็พระราชทานเงินมาจับจ่ายให้แก่พระราชบิดาตามความปรารถนาจงทุกประการ เป็นอันว่าเรื่องราวของพระจันทกุมารนี้ก็ขอสรุป การลำดับชาตินะบรรดาท่านพุทธบริษัท จะหมายความว่าใครเป็นใครเนี่ย ในหนังสือนี้ไม่มีก็ลืมเวลานี้ก็รีบๆเพราะว่าไม่ได้ทำงานมานาน ก็เลยไม่รู้ว่าใครเป็นใครในชาตินั้นใครมาเกิดเป็นชาตินี้บ้าง แต่ว่าพระจันทกุมารนั้นท่านสรุปว่านั่นคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีตอนท้ายอยู่นิดหนึ่งที่บรรดาท่านพุทธบริษัทน่าจะสงสัย นั่นก็คือ ที่พระจันทกุมารเนี่ยเมื่อพระราชบิดาตั้งใจจะฆ่า หวังจะฆ่าพระองค์เป็นคนโง่เขลาถูกชาวบ้านเขา ขับไล่ออกจากความเป็นพระราชา ถ้าอย่าคิดกันไปว่าถ้าพระจันทกุมารจะกล่าว กับบรรดาประชาชนว่านี่เป็นพระราชบิดาของเราเราขอไว้ บางทีท่านหลายคิดว่ามันอาจจะเป็นไปได้บรรดาประชาชนอาจจะให้อภัย แต่ทำไมพระจันทกุมารไม่ทำอย่างนั้น ถ้าท่านคิดอย่างนี้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทโปรดเข้าใจ ว่าน้ำที่กำลังไหลแรงนะเราจะปะทะไม่ได้เอาอะไรครับปะทะก็ล้ม ฉะนั้นมันในเมื่อเป็นบรรดาประชาชนมีความโกรธแค้นมากก็จำเป็นต้องปล่อยไปตามนั้น แต่ว่าการที่พระจันทกุมาร ไปช่วยพระราชบิดา ในขณะที่อยู่ในป่ามีความทุกข์ ทำให้พระองค์มีความสุข แก้ข้อบกพร่องของชีวิตในความเป็นอยู่ อย่างนี้สมเด็จพระบรมครูทรงตรัสว่าเป็นคนที่ตั้งอยู่ในความกตัญญูรู้คุณ นี่เรื่องความกตัญญูรู้คุณนี่มีความสำคัญบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ที่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญนักว่าคนที่มีความกตัญญูเนี่ยเป็นคนดี ถึงกับทรงตรัสพระภาษิตว่านิมิตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ซึ่งแปลเป็นใจความว่าเรากระบุคคลใดมีความกตัญญูรู้อุปการะคุณที่ท่านทำแล้ว และก็ตอบสนองคุณท่านแล้วกล่าวว่าบุคคลนั้นเป็นคนดี ทีนี้สมมติว่าถ้าบิดามารดาของเราท่านเป็นโจร ถ้าเราจะเลี้ยงท่านก็ต้องถือว่าเป็นการเลี้ยงโจรไหม เราจะบำรุงท่านเป็นการบำรุงโจรไหม ก็ต้องแยกจิตออกเป็นสองจุด เพื่อต้องคิดว่าจริยาใดท่านเป็นโจรเราไม่ปฏิบัติตามท่าน แต่การให้ข้าวให้น้ำให้ยารักษาโรคการแสดงความเคารพในฐานะที่ท่านเป็นผู้ให้กำเนิดนี่เป็นความดีของเรา ฉะนั้นก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเรื่องราวของพระจันทกุมารนี้ที่จบลงอย่างจะพลัดจะผลู และข้าเศษจริงๆก็ได้หน้าสามหน้า ไม่เต็มสี่หน้า อย่างนี้ก็ต้องเอาเรื่องอื่นเข้ามาขับคือว่าเรื่องพระจันทกุมารรู้สึกจะสั้นเกินไป ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าอาตมาไม่เตรียมการมาก่อน เว้นจากการบันทึกเสียงมาเกือบปี ไม่มีเวลาทำเพราะกิจการภาระมาก ฉะนั้นเรื่องนี้จึงต้องไปเกี่ยวกับเรื่องของท่านนารทดาบสแต่ที่เรียกกันว่าภาษานักเทศเรียกพรหมนารอด เป็นนั้นว่าตอนนี้การชุมนุมชาดกก็ไม่มีเพราะไม่ได้เตรียมตัวมา หนังสือที่ถือเป็นหลักท่านก็ไม่ได้ชุมนุมชาดกไว้มีอยู่เล่มหนึ่งก็ไปหยิบไม่ทัน ไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนฉะนั้นขอบรรดาท่าน ญาติโยมพุทธบริษัทเป็นภาษาวกขององค์สมเด็จพระชินวร เมื่อฟังเรื่องราวของพระจันทกุมารแล้วก็ได้โปรดคำนึง ว่าบางทีบางท่านเคยมาปรารภ ว่าทำความดีแสนดีแต่ถูกกลั่นแกล้งด้วยประการทั้งปวง สำหรับถ้าเกิดขึ้นมาอย่างนี้ก็ดูบางทีนะ มันเป็นกรรมเก่าที่เราทำเขาไว้ก็มี แต่ได้ว่าพระจันทกุมารนี้ไม่เคยทำไว้กันดหาพราหมณ์เข้าใจว่า ภายหลังท่านมาเกิดเป็นพระเทวทัต จันทาเทวีมเหสีสมัยนั้นเข้าใจว่ามาเกิดเป็นพระนางพิมพาราชเทวี และก็พระราชกุมารลูกชายเข้าใจว่ามาเกิดเป็นพระราหุล สำหรับพระจันทกุมารนี้เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงอรบรรดาท่านพุทธบริษัทชายและหญิง สำหรับเรื่องราวของพระจันทกุมารก็จบลงเพียงเท่านี้ แล้วมองดูเวลาก็พอดีหมด จึงของดไว้ต่อนนี้ไปหน้าที่สี่เป็นเรื่องราวของนารทดาบส ซึ่งจะปรากฏในการต่อไปในวันหน้าสำหรับวันนี้ขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี